ค่าไฟนี่ค่า FT นี่หันออกได้ไหม ผมบอกพี่กรณ์ผมจะกลับ เราอยู่กันแค่นี้
คนเทมากับการไม่ต้องจ้างมาแต่บาทเดียวพี่น้องเอง บางผักใจ ลงข้าวว่าคนเซ่เมินคนเถอะคนเซ่เมินเธอหลงไม้เข้าใจงบประมาณแต่ไร20การเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมั่ง นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วสำคัญประการหนึ่ง วันที่จุรีนะมุมมองเมื่อที่พี่อัตวิทย์แรงว่า มุมมองของคนที่เขาแลกการเมืองจะเปลี่ยนไปทันทีว่าหลังจากนี้การเมืองจะไม่เท่ากับการจ่ายเบี้ยจะไม่เท่ากับการประมูลอีกต่อไปแล้วเธอ 2,000เสือได้ ก็ให้เขาทำไปถ้าเขายังเชื่อแบบนี้ว่ายังทำได้เลยให้เขาลงทุนไป50 ล้าน100 ล้าน200 ล้านแต่ทันทีเทจูลี่ชนะการเลือกตั้งเท่ากับ300 ล้านเทลงทุนเล่าเปล่า แบตแล้วก็ย้อนลงมาเธอไปตอดนะพอเธอตอดแล้วเธอลวดผ่อนไปเลย พอเขายกแบตขึ้นมาถึง5-0ไปแล้วเบียร์พันคูแล้วไปไหนได้แล้ว ต้องปันนี่เธอ แล้วครั้งนี้ใครอีดูทุกก็ดูทุกไปดูแค้นก็ดูแค้นไปแต่ชาวบ้านจำนวนมากไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่อย่างเดียวฉันบอกว่าทางภาคใต้ตื่นรู้กันหมดแล้วเขาฉลาดว่านักการเมืองอย่าจะมองว่าชาวบ้านโบยต่อไป เพราะฉะนั้นให้เธอมั่นใจนะ ถ้าฉันชีวิตนี้ฉันปรารถนาความร่ำรวย เกิดมาหาแต่เบียร์ พอดังแล้วไม่ต้องมายุ่งกับการเมืองก็ได้ไปหาแต่เบียร์ ฉันไปวิ่งเล่นใจเล่ไปวิ่งหยิกควายฉันได้เดือนหนึ่ง4 ล้านเธอ ตรงนี้เดือนหนึ่งแสนกว่าบาทแต่สิ่งที่อยากจะทำเผื่อมันอยากจะให้เกิดบรรทัดฐานไหมอยากจะให้หาดใหญ่บ้านเรานี่แต่เป็นถิ่นฐานแต่เป็นคนเมืองมีปัญญาชนอยู่มาก เป็นสิ่งที่เป็นสถานที่ที่เขามองว่าเบียร์มันมีมูลค่าน้อยว่าสิทธิศักดิ์ศรีของเขานี่ได้เกิดเป็นโมเดลสำคัญของการเลือกตั้งเทไม่เจอเสียงในวันที่14 พฤษภาคมนี้ ฉันทำนี่ไม่ใช่โซ่เพื่อตำแหน่งตัวเอง แล้วโซ่ไปไหนเธอแสนกว่าบาท ค่าเทอมพี่แก้วไปตาพ่อที่ดี เดี๋ยวนะ แต่คิดว่าไม่พอ แสนกว่าบาทจะหมดแล้ว เลยทำอยู่ไม่ได้มากว่า แต่ที่ตั้งใจทำเพราะว่า ถ้าทำสำเร็จเนี่ย มันจะมุ่งหมายผลไปถึงลูกหลานของพวกเราทุกคนทุกท่านกัน ว่า 5 ปี 10 ปีข้างหน้า ลูกหลานพี่น้องหมู่เราเนี่ย เรียนจบมาเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถ เก่ง แต่ว่าไม่มีเบี้ย ก็ต้องมีสิทธิ์เป็นผู้แทนของชาวบ้านได้ ไม่ อ้าปาก ชาวโลก ลาวโลก อ้าปากรับตามกัน นี่เธอแลตา สักบาทก็ไม่ได้ มาแต่ตะโหมดพัทลุงดูเธอแลตา ติดลบบานไปเซ็นค่าน้ำมันรถไว้เลยลาวดูแล แต่ยังมากาเอียดมา แรงอะไรถึงจูรีอิดสักคำสองคำ
พี่น้องที่รัก ที่รักจูรี และรักกาเอียดด้วย กาเอียดโทรมาจากพัทลุง ฝนตกแปดแปด โดดลงตรงนี้เลย กลัวไม่ทันจูรีเลยเดียว มากันสองคันรถพี่น้อง จูรี ลูกชาวบ้าน ไม่ใช่ทายาทนักการเมือง เราอยากให้ตัวแทนของเรา กระบอกเสียงของเรา ทำหน้าที่แทนเรา ใช้อำนาจแทนเรา เพราะว่าจูรี ตายทางไปแล้ว ถ้าจูรีได้เป็น ส.ส. วันเลย กาเอียดแกงแปะเลยนะผม ส่วนตัวฉันชาวบ้านนะ ฉันไม่ใช่นักการเมืองนะ ฉันไม่รู้ผิดกฎหมายมานะ แต่ว่าฉันจริงๆ นะ ฉันอยากให้ตัวแทนของฉันนะ คือจูรีเนี่ย ได้ไปอยู่ในสภา วันหนึ่งถ้าเธอได้เข้าสภา ฉันจะนุ่งผ้าถุงไปนะ
แต่ตบลูกแรงนะ
ครับ เอาละครับ ก็จริงๆ แล้วเนี่ย ปราศรัยนี่เสร็จไปแล้วนะ เมื่อกี้นี่เราแค่นั่งเปิดใจกันอยู่แค่กลุ่มเล็กๆ อยู่ 10 กว่าคนที่เหลือแล้ว แต่ตอนนี้ทำท่าจะไปกันใหญ่แล้วเนี่ย ทางนั้นนู้น
บารมีของครอบครัว อันนี้เธอลองสังเกตแล ครอบครัวไหนที่พ่อแม่รับราชการนะ พ่อแม่เป็นผู้ รู้ไหม วันที่ฉันประกาศลงกัน นักการเมืองเก่าๆ ไม่เชื่อเลยว่าจูรีนี่จะได้เป็นผู้แทน เพราะว่าเอี่ยวคะแนนมาจากไหนเธอ พรรคนี้ 40,000 แล้ว แต่ชาวบ้าน ชาวบ้าน และก็ชาวบ้าน เพราะว่าคนเด็กกาฉันนั้นไม่ใช่หัวใจกา14 พฤษภาหักปากกาเซียนด้วยปากกาของเธอทุกคน คนมาเลยลาวเหรอ นี่ก็อยู่กันคนมาลาวขอบคุณมากขอบคุณมาก
หัวหน้ากลับมา
นี่อยู่กันจะแต่ว่าให้เอือดมันแล้ว ฮะเปลี่ยนเหมือนกันนะ มาจนถึงทุกวันนี้ ยังไม่มีชาวบ้านลูกชาวบ้านคนไหนที่ชนะการเลือกตั้งแม้ครั้งเดียวโดยการทำการเมืองแบบไม่เสือเสียง ผมแหลกขนาดไหนนะลูกฉันไม่เข้าโรงเรียนมา4-5 เดือนแล้วปรำอยู่พอๆมันเลยล่ะ ขอบคุณมากนะลูก เราลังจะเสือดาวเรื่องจริงมามั่งดาวเรื่องปลอมเลยเชื่อจะเรื่องมาแล้วนะเรื่อง อันนี้ก็แท้ไหมมันจะเกิดขึ้นในหาดใหญ่ท่านประธาน ท่านประธานเคยขับรถผ่านหลังวัดกอดเสือไหมท่านประธาน หลังวัดกอดเสือตอนนี้คือถ้ำขุนน้ำนางนอนไปแล้วท่านประธาน เข้าใจไหมล่ะนี่คือผู้ประกอบการสถานโรงแรมเขาบ่นมาเลยเขาบอกมาเลยอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะมาเล่แต่วันใดวันหนึ่งถ้าไม่มีมาเล่เงียบกริบโรงแรมทำผือไม่ได้อันนี้ บางคนบอกว่าจูรี่ไม่รู้เลยฉันโลเพจฉันเช็คข้อมูลละเอียดหมดเรื่องพันนี้ศึกษากันแป๊บเดียวก็โลเลยเพราะนั้นไม่ได้สู้กับการสื่อเสียงได้ล่อมการประมูลโซ่ทั้งหมดได้เธอต้องไปบอกต่ออีกฉันว่าพี่อย่าเที่ยวไปโพสนะพี่อย่าเที่ยวไปโพสนะพี่ท้ายมาได้พื้นในคูหา ท้ายมาจังหูมัดเธอแต่ว่าในไปที่ม่วงเนี่ยแต่เขาท้ายมาต่อให้มันผิดกฎหมาย